สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะ เราพบกันทุกวันพุธค่ะ เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะ พาคุณผู้ชมไปเจาะโมเดลธุรกิจของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ไปดูว่าโมเดลธุรกิจของเขาจะสร้างการเติบโตให้เขาได้ในระยะยาวหรือไม่ แล้วก็ถือว่าเป็นการเติบโตแบบยั่งยืนนะคะ เพราะว่าต้องมีความแตกต่างจากคู่แข่งขัน แล้วก็มีจุดแข็งในเรื่องกลยุทธ์ของการลงทุนในเรื่องของกลยุทธ์ product หรือแม้กระทั่งบริการของเขารวมไปถึงขั้นตอนการผลิตที่จะทำให้เขาสร้าง margin ได้อย่างเติบโตนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นอีกสินค้าหนึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะ ที่อายุยังน้อยบางท่านก็อาจจะใช้นะคะ คนที่กลางวัยมาหน่อยก็จะใช้ คนที่สูงวัยมากขึ้นน่าจะใช้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ดิฉันก็คงจะต้องเริ่มใช้บ้างแล้วนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตแว่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาออกไปเติบโตในต่างประเทศกว่า 50 ประเทศแล้วค่ะ ดิฉันกำลังพูดถึงบริษัทไทยออปติคอลกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า TOG ค่ะ ก็เป็นผู้ที่บริหาร own brand นะคะ แล้วก็รับจ้างผลิตใช้ประโยชน์จากกำลังการผลิตร่วมกันนะคะ เพื่อ Economy of Scale แล้วก็เป็น Product as expertise ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของธุรกิจที่เขาทำแล้วก็อันนี้จะเป็นรูปแบบโมเดลที่จะเติบโตในอนาคตหรือไม่นะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารดิฉันพาไปดูสำหรับผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ผลประกอบการรายได้ของเขาในปี 2556 นะคะ รายได้อยู่ที่ 1,690 ล้านบาทค่ะ ปี 57 นะคะ อยู่ที่ 1,869 ล้านบาท แล้วก็มาไตรมาสที่ 2 ปีนี้นะคะ อยู่ที่ 897 ล้านบาทค่ะ กำไรสุทธิปี 56 อยู่ที่ 154 ล้าน ปี 57 อยู่ที่ 203 ล้าน แล้วก็ไตรมาส 2 นะคะอยู่ที่ 84 ล้านค่ะ แล้วก็ทางด้านของROE นะคะ ROE เขาอยู่ในระดับที่ 56 นะคะสำหรับ ROE อยู่ที่ 9.47% นะคะ ปี 57 12.02% นะคะ แล้วก็ในปีไตรมาสที่ 2 ปี 58 นะคะ ก็ ROE นะคะอยู่ที่ประมาณ 9.82%ค่ะ อัตราการทำกำไรสุทธิเขาก็มีการเติบโตต่อเนื่องทีเดียว 57 อยู่ที่ 10.87 นะคะ พอมาไตรมาส 2 ปี 59 อยู่ที่ 9.40% นะคะ แล้วก็ลองคุยกับผู้บริหารเขานะคะสำหรับโมเดลธุรกิจจะมีการต่อยอดอะไรจากนี้ไปหรือไม่นะคะ เราร่วมพูดคุยกับคุณธรณ์ ประจักษ์ธรรมค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยออปติคอลกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณธรคะ
ครับ
เราให้ฟังนิดนึงคะสำหรับในเรื่องของการผลิตแว่นที่ทุกคนอาจจะต้องใช้ในโลกใบนี้เนี่ยสัดส่วนของผู้ที่ต้องใช้แว่นเนี่ยมันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์คะขอเป็นความรู้ก่อน
โอเคครับประชากรของโลกประมาณ 7,000 ล้านคนนะฮะผู้
ค่ะ
ประชากรที่จะเป็นต้องใช้แว่นประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะโอ้
ครึ่งหนึ่งแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตรงนี้ฮะ ในครึ่งหนึ่งตรงนั้นเนี่ยมีอยู่ครึ่งหนึ่งของครึ่งก็คือ 25% ของ global population เนี่ยได้รับการใช้แว่นสายตาที่เหมาะสมอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่
อืม อือหือ
แล้วตรงนั้นเนี่ย เป็นปริมาณประชากรที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณ 2,000 ล้านคน
ค่ะ
นะฮะใกล้ๆกับ 2,000 ล้านคนที่ ไม่มีโอกาสใช้แว่นอย่างถูกต้อง
ค่ะแต่พอเราพูดถึงแว่นเนี่ยเรามันมีหลายอย่าง
นะ ครับ
เราเป็นแว่นสายตาเราเป็นแว่นกันแดดเราเป็นแว่นอะไรคะ
คือ TOG ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะเป็นแว่นสายตานะฮะเป็นเราเรียก Vision Correction
อืม
นะครับแต่ว่าในไตรมาสที่ 2 เราได้ทำการเข้าซื้อกิจการอีกบริษัทหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งทำเกี่ยวกับ แว่นกันแดด
ค่ะ
นะครับก็เข้ามาเสริม
อันนี้ต่อ ยอดอือฮึ
Product Line ต่อยอด นะ
ค่ะ
ก็หวังว่าจะช่วยเกื้อหนุนกันไปนะครับในอนาคต
อืมค่ะปัจจัยที่ทำให้การขยายตัวของคนใช้แว่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตาหรือว่าแว่นกันแดดเนี่ยปัจจัยมันมีอะไรบ้างคะ
คือปัจจัยหลักมาจาก สัดส่วนประชากรนะครับก็คือประเทศในโลกส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่สภาวะที่เราเรียกว่า aging population นะซึ่งกลุ่มประชากรกลุ่มนี้เนี่ย จะแพ้สังขารตัวเอง
<laughs> เขาเรียกอะไรนะความชราภาพมันมีมากขึ้น
อะไรทำนองนั้นเป็นบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ
ไม่อยากได้ยินคำนี้แต่ต้องได้ยินนะสักวันหนึ่ง
แล้วก็ความเสื่อมสภาพของร่างกายเนี่ยทำให้ ความสามารถในการใช้สายตาเนี่ยลดลงนะฮะคือกล้ามเนื้อที่ควบคุมเลนส์ตาเนี่ยจะหย่อนลงทำให้ไม่สามารถโฟกัสระยะใกล้ได้ทำให้ประชากรกลุ่มนี้เนี่ยอย่างไรเสียก็ต้องใช้แว่น
อืม ค่ะ อืมอันนี้เป็นเรื่องของสังขารเอ้ยขอโทษค่ะเป็นเรื่องของอายุนะคะเป็นเรื่องของเราไม่สามารถที่จะฝืนได้สำหรับสุขภาพของเรายังไงก็ต้องชราภาพไปแต่ทีนี้มันมีอันอื่นซึ่งตอนนี้กระแสก็มาแรงเหมือนกันเรื่องของการทำลายตัวเองเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีเกิดขึ้น
นะฮะ ครับ อ๋อครับ
อันนั้นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วยไหมคะคุณธร
ใช่ใช่ใช่ครับตรงนั้นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งคือเริ่มมี research กับมาเรื่อยๆนะฮะว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆเนี่ยมันเริ่มมาจากตั้งแต่สมัยคอมพิวเตอร์เริ่มเข้ามามีบทบาทกับร่างกายหรือการทำงานของคนทั่วไปนะฮะก็เริ่มมีการศึกษาเกี่ยวกับ computer vision syndrome ก็พบว่ามีปัญหาเพราะว่าแสงจากจอมอนิเตอร์เนี่ยทำให้ตาล้าและท้ายที่สุดเนี่ยเกิด
ค่ะ ค่ะ
อาการข้างเคียงก็คือนอนไม่หลับเกิดความเครียดนะไมเกรนหรือแม้กระทั่ง
อืม
กล้ามเนื้อตาเนี่ยมันทำงานมากเกินไป
ค่ะ
นะตอนนี้กลับมาในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีสินค้าเกี่ยวกับแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนมากขึ้น
อืม
ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงของอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยนะจะมีช่วงคลื่นแสงบางช่วงเราเรียกว่าเรา identify เป็นช่วง blue
ค่ะ
นะ blue light กลุ่มนี้เนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับร่างกายมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะก็คือจะมีผลกระทบโดยตรงต่อ สภาวะความเครียดของตาที่มากขึ้น นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
จริงๆค่ะ
จำเป็นต้องได้รับการป้องกัน
จริงๆมันเราพูดง่ายๆคือถ้าในเชิงของ การตลาดอันนี้มองในแง่การขายนะมันได้ทั้งในแง่ของป้องกันและแก้ไขไหมคะ
ครับ ใช่ครับ คือเดิมเอาว่าในส่วนของบริษัทเดิมเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเน้นไปทาง Vision Correction แก้ปัญหาสายตา
อืม
แต่เนื่องจากเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเนี่ย เราจะได้ Vision Correction plus Protection
อือหื
<laughs> ช่วยป้องกันเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง
ออ๋อ คือมันวิเศษมากกว่านั้นเป็นการป้องกันใช่ไหมแสงที่สะท้อนเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วเราสามารถใช้เทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยเข้ามาเกื้อหนุนให้เกิดฟังก์ชัน
ค่ะ
protection ได้
คือพูดง่ายๆก่อนที่เราจะป้องกันเอาไว้ดูพวก device มากๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็ต้องมาซื้อแว่นสายตา
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนั้นคือในแง่มองในแง่ของการขาย
ครับ ใช่ครับคือจริงๆแล้วในแง่ของเทคโนโลยีเองเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะ device ต่างๆที่มี blue light hazard นะแต่ว่าจะมาจากแหล่งกำเนิดแสงทั่วๆไปที่เป็น artificial ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น LED หรืออะไรต่างๆด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้เป็นปัจจัยแวดล้อมนะคะสำหรับในเรื่องสินค้าว่ามันจะต้องมีภาคมากขึ้นหรือเปล่าเติบโตขึ้นในอนาคตไหมแต่ถ้าพูดถึงTOG
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยตำแหน่งที่เราวางเนี่ยเราผลิตสินค้าให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นระดับไหนเป็นประเภทไหนคะแล้วก็ในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ
ครับ โอเคครับลูกค้าของ TOG ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างประเทศ
ค่ะ
ตอนนี้ในการ approach เข้าไป สู่การถึงของผู้บริโภคเนี่ยเรา approach เข้าไปใน 3 ตำแหน่งของ supply chain นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตด้วยกัน
อืม ค่ะ
นะครับ ผู้จัดจำหน่ายแต่ละประเทศ หรือว่ากลุ่มค้าปลีกในแต่ละประเทศ คือเราเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ผลิตอิสระ มีความคล่องตัวในการปรับ สถานะตัวเองสูงเนี่ยนะเราสามารถเข้าไปเชื่อมโยงกับ supply chain จุดต่างๆได้อย่างสบายๆนะฮะ
อ๋อ คือตอนนี้เราเป็นถ้าจะพูดถึงอุตสาหกรรมการผลิตแว่นเนี่ยเราอยู่
ครับ
ในจุดตั้งแต่เริ่มต้นกลางหรือว่าปลายคะใน
ครับ
supply chain ไหน
ใน supply chain ปัจจุบันนะฮะถ้าเป็นรูปการค้าหลักเนี่ยจะอยู่ทางเกาะไปทาง retail chain ประมาณส่วนใหญ่นะครับ
อ่า
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีอีก portion หนึ่งซึ่ง significant เนี่ย
ค่ะ
ไปเชื่อมโยงกับกลุ่มจัดจำหน่ายสินค้าหรือ distributor wholesale distributor ในประเทศต่างๆด้วยเช่นกัน
อ๋อ ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเรียกเป็น strategic partner นะครับเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ผลิตด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคือบางผลิตภัณฑ์เนี่ย ปริมาณอาจจะน้อยสำหรับบริษัทใหญ่ๆไม่มี economic scale โยนมาที่เรานะเรารวบรวมได้เราก็มี economic scale เราก็ OEM ให้
ค่ะ
นะฮะ
เราเป็นทั้งที่มีแบรนด์ของตัวเองด้วยรับจ้างผลิตด้วยสัดส่วนเป็นยังไงคะ
ใช่ ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรับจ้างผลิตนะฮะส่วนแบรนด์เราเนี่ยเป็นสินค้าที่จัดจำหน่ายไปประมาณไม่เกิน
ค่ะ
20%
อ๋อที่เหลือ 80%
as in OEM
เป็น OEM
OEM OEM
OEM กับการมีแบรนด์ของตัวเองเนี่ย margin มันต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วทำไมเราไม่เพิ่มสัดส่วนที่มีแบรนด์ของตัวเองล่ะคะ
เอิ่ม ในผลิตภัณฑ์ เลนส์สายตาเนี่ยนะฮะ สำหรับประเทศในยุโรปหรือสหรัฐเองเนี่ยนะครับถือเป็น medical device มันจะคล้ายๆกับยา
ค่ะ
คนที่สั่ง จ่ายก็คืออาจจะเป็นหมอตา หรือว่าทางเราเรียกว่า
อ๋อ
optometrist หรือ ophthalmologist
ค่ะ อือหือ
นะฮะมันไม่ใช่ consumer pick จาก shelf
อืม
นะฮะต้องถูก prescribe ออกมา
ค่ะ
ซึ่ง supply chain ลักษณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำงานเราจะทำงานกับทางปลายทางมากกว่า
ค่ะ
นะฮะ
ออเดอร์ที่มีเข้ามา
ใช่
แล้วมันจะต้องเป็นการสั่งที่แบบว่าโดยผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ใช่
เราก็ต้องผลิตตามคุณภาพนั้น
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆตอนนี้มันเป็นแบบนี้ทั่วโลกคนที่แบบว่าทำในธุรกิจนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แต่การที่เรามีแบรนด์ของเราขึ้นมาเองเนี่ยแบรนด์ที่เราจะจำหน่ายเนี่ยมันเป็นประเภทไหนคะเป็นเพศสายตาเหมือนกันหรือเปล่าคะ
เป็นประเภทสายตาเหมือนกันครับแต่ว่าคือเราพยายามจะ มี background attach เข้าไปกับตัวผลิตภัณฑ์ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันสมบูรณ์ นะแต่ว่าการทำ branding ลักษณะนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับประเทศที่ เวลาซื้อแว่นไม่จำเป็นต้องผ่าน professional พวกนี้ไม่จำเป็นต้องผ่าน
อ่า
ophthalmologist หรือ optometrist นะอย่างอาจจะมีประเทศบางประเทศในเอเชียหลายๆประเทศในเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำอย่างนี้อยู่
เอ๊ะ โมเดลธุรกิจของเราแบบนี้มาเป็นมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อเป็นมานานแล้วครับมา
ค่ะ
ประมาณ 20 ปีแล้วฮะที่ปฏิบัติ
20 ปีมันยังเหมาะที่มันจะใช้ได้มาปัจจุบันและอนาคตใช่ไหมคะโมเดลแบบธุรกิจแบบนี้
คือตอนนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของสาย supply chain ในโลกนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นเราเรียกว่า wholesale bypass นะคือทุกคนจะกระโดดข้าม
คือ
wholesale หมด
อ๋ออ่ะใช่ใช่
อ่ มันจะวิ่งเข้าไปหากลุ่ม retail
ค่ะ
นะซึ่งกลุ่ม retail ตรงนี้เนี่ยเราเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับเขามากขึ้น
ค่ะ
นะครับและกลุ่ม retail พวกนี้เนี่ย บางกลุ่มไม่จำเป็นต้องแบรนด์เขาขายได้ เพราะว่าเขา govern ผ่านทางกลุ่ม เหมือนกับเดินไปทางสินค้าอาจจะเป็น Walmart หรืออะไรพวกนี้
อืม
ของที่อยู่ใน shelf เขาโอเค คุณซื้อได้
อืม ค่ะ
นะฮะประมาณ
เพราะเราไปอยู่ไปสู่ retail มากขึ้นเนี่ยไอ้เรื่องของขั้นตอนตรงนี้ที่เราอาจจะข้ามพ่อค้าไป
ครับ ครับ
เราติดต่อเขายังไงโดยตรงนะใช้เป็นเทคโนโลยี
อ่าใช่ใช่
เป็นผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซอะไรอย่างเงี้ยโดยตรงไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ เราจะมีลักษณะของ web design
ออนไลน์
เขาออนไลน์เข้ามาเว็บเราแล้วก็สั่งสินค้าตาม
ค่ะ
prescription เพราะว่า เลนส์หนึ่งคู่เนี่ยนะฮะจะมีรายละเอียดค่อนข้างมากมันจะมี
อืม
specification ของรายบุคคลเนี่ยเยอะ
ค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องสั่งผ่านเว็บเพจเพราะว่ารายละเอียดจะได้เก็บครบ นะ
แต่กลุ่มคนเหล่านี้ก็ต้องเป็นกลุ่มที่มีความรู้
ใช่
พอสมควร
ใช่ใช่
มันจะเป็นกลุ่มที่มันจะเป็น
มันจะไม่ mass มันจะไม่ใช่ mass ไม่ mass ครับ
เติบโต ไม่ mass นะคะ ทีนี้การเติบโตของมัน margin เนี่ยมันดีกว่าขนาดไหนคะกับการที่
อ่า
เราไปช่องทางอื่น
คือการเติบโตของ Margin มันจะดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หวือหวามากเท่ากับเราสามารถจัดจำหน่ายถึงมือ
ค่ะ
end consumer ได้เลย นะฮะแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์
อ๋อ
ประเภทนี้กับ กลุ่มประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาถือว่าเป็น medical device การ prescribe สินค้าชิ้นนี้เนี่ยมันต้องผ่าน professional นะจะมีข้อจำกัดอยู่
อืม
มันเป็น
ค่ะ
rule of the game
เอาพูดง่ายๆคือมันเป็นช่องจัดจำหน่ายใหม่ที่มันไปพร้อมกับเทคโนโลยีแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคเท่านั้นเพียงแต่กลุ่มนี้มันอาจจะไม่ได้ขยายเร็ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่มันจะไม่ได้ขยายเร็ว
ถูกไหมคะ เพราะความเชื่อคนก็ยังรู้สึกว่าต้องให้คุณหมอเป็นคนดูให้
ใช่ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ย consumer ต้องเอาข้อมูลมาจาก professional พวกนี้
คุณหมอ เป็นผู้เชี่ยวชาญเองค่ะ
มาใส่ และการใส่ด้วยตัวเองจากคนที่ไม่ค่อยถนัดเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีความผิดพลาดสูง
อืมแสดงว่าตลาดนี้เปิดเอาไว้แต่ว่ามันเราก็ไม่ได้มองว่ามันจะเติบโตเยอะ
เปิดเอาไว้แต่ว่า ใช่ใช่ใช่
ค่ะเราก็ยังต้องผ่านตัวแทน3ช่องทางเราที่เรากำหนดเอาไว้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ ถูก ถูกต้องครับ
ในอนาคตข้างหน้ายอดขายการเติบโตของเรามันก็จะต้องผ่านไปตามแนวนี้
ใช่
ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าเราก็ยังคงเน้นไปทำสามช่องทางนี้ แต่เราเชื่อว่ากลุ่ม
ค่ะ
Retail Group เนี่ยจะมีอิทธิพลต่อตลาดมากขึ้น
อืม
เนื่องจากว่า ตัวร้านค้าปลีกที่เป็นอิสระ ลักษณะการพัฒนาการของเขาเนี่ยจะเหมือนกับโชห่วยบ้านเรานะฮะก็คือจะมี
ค่ะ
กลุ่มโชห่วยจะลดขนาดลงเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วก็จะมีกลุ่ม chain ใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาครอบครองตลาดแทน
อือฮึ อืมเป็นเหมือนกันกับทุกธุรกิจไหมคะมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
นะฮะ ใช่ มันเปลี่ยนไปเยอะมาก คือสายที่ไปสู่ consumer เนี่ย การเดินทางมันจะเปลี่ยนตัวเองไปค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะ independent อาจจะลดบทบาทลง
อืม ค่ะถ้าเป็นร้านทั่วๆไปตอนนี้มียังเหลืออยู่เยอะไหมคะที่มันไม่ได้เป็นแบรนด์ใหญ่ๆหรือ chain ใหญ่ๆเนี่ย
คือในเมืองไทยยังคงพอมีอยู่ในสัดส่วนที่พอสมควรนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้น แล้วทำมัน force ให้กลุ่มพวกนี้เนี่ยต้องรวมตัวกันเอง
ค่ะ
สร้างเป็น association บางอย่าง
อ๋อ
นะหรือผมอาจจะเรียกว่าสหกรณ์
ค่ะ
นะที่มีสมาชิกทั้งหมด แล้วซื้อผ่านศูนย์กลางของสหกรณ์ เพื่อทำให้อำนาจการต่อรองเนี่ยสูงขึ้น
อืม ค่ะก็เหมือนว่ารวมกันเราอยู่นะคะ
ใช่
แยกกันเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไอ้การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเกิดขึ้นภายในกี่ปีคะที่แบบว่า ไอ้ที่เป็นร้านค้าเล็กๆเนี่ยจะเริ่มหายไปที่เป็นท้องถิ่น
จริงๆ เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอันนี้ ในยกตัวอย่างประเทศสหรัฐเนี่ยประมาณ
ค่ะ
6 ปีละ นะฮะแล้วก็เราก็ follow ดูว่าการเติบโตของเขาเป็นยังไง ซึ่งก็พบว่าสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็เลยเราก็เลย
อืม
identify ว่านี่คือทิศทาง
ค่ะ
นะฮะเราก็มีการเข้าไปเจรจากับกลุ่มนี้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ ไอ้ทิศทางแบบนี้ในประเทศไทย
นะ
มันจะเกิดขึ้นเร็วไหมคะ
คือของประเทศไทยเนี่ย ตลาดโดยรวมจะ fragment กว่า
ค่ะ
เพราะว่ามาจาก root ของธุรกิจเนี่ยมาจาก เขาเรียกว่า entrepreneur
ใช่ค่ะ
นะ รายย่อยเนี่ยเปิดร้านขึ้นมาเปิดร้านขึ้นมา
อะไร
เพราะฉะนั้น การที่เข้ามาโจมตีในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยยังน้อยกลุ่ม
อืม
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าขนาด economics ของไทยเนี่ยไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
มันไม่ draw attention มาจากตัว big
ค่ะ
นะฮะก็เลยทำให้ ecosystem ของเมืองไทยยังโอเคอยู่
ค่ะ
นะ
ต้องถามคุณธรนะคะว่าตอนนี้ ในประเทศไหนหรือในโซนไหนคะที่มีคนต้องการใช้แว่นเนี่ยมากขึ้นแบบเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะรวดเร็วแบบมีนัยสำคัญตัวเลข
ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่มีสัดส่วนของ aging population สูงนะครับ ตอนนี้ถามว่ามันมีการเติบโตอย่างรวดเร็วไหม โดย nature ของ สินค้าประเภทนี้เนี่ย ตัว CAGR จะค่อนข้างต่ำนะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ประมาณ 3-4% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าทุกๆคนในกลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยจำเป็นต้องได้รับการตรวจวัดสายตาปีละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าพบปัญหาปุ๊บเขาก็ต้องเปลี่ยน นะฮะ
อืม
ทั้งนี้อาจจะเชื่อมโยงจากสิทธิประโยชน์ทางด้านประกัน
ค่ะ
สุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าการมองของเขาไม่ตอบสนองต่อความสามารถในการทำงานเขาเนี่ยเขาอาจจะเสียผลประโยชน์ในระยะยาวได้
อือฮึ อืมแต่การเปลี่ยนแว่นเนี่ยมันไม่ได้มีความถี่ในการเปลี่ยนมากใช่ไหมหรือว่ามันเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทุกปีอาจจะยาวขึ้นทุกปีสั้นลงทุกปี
ใช่ครับ <laughs> ตัวเลขโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณปีครึ่งนะฮะที่แต่ละบุคคลเนี่ยจะต้องเปลี่ยนปีครึ่งถึง2
ค่ะ
ปี
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าทุกๆครั้งในหนึ่งปีเนี่ยต้องมีหนึ่งครั้งที่เขาจะเข้าไปตรวจ และในหนึ่งครั้งที่เข้าไปตรวจเนี่ย ทาง professional ก็อาจจะบอกว่าเออคุณควรจะ มันมีเทคโนโลยีใหม่นะ ช่วยป้องกันอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างนี้ได้เพื่อจะ upsell
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะฮะอาจจะเกิดขึ้น
และ เรื่องการเติบโตในแง่ของรายได้ของ TOG เนี่ย
ครับ
มันผันแปรไปกับอะไรคะ
รายได้หลักของ TOG ที่จะมีการ เติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ย จะสอดคล้องกับการเปลี่ยนไปตาม สาย supply chain ก็คือ Optical Retail Group นะฮะถ้าหากว่าเขา
อืม
win มากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสเติบโตได้มากขึ้น นะฮะ
อืมฉะนั้นเราเลยไปใช้กลยุทธ์ใน3ช่องทางหลักที่เราจัดจำหน่ายไป
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะอย่างเรื่องของขนาดมีผลไหมคะเพราะว่าล่าสุดที่บอกว่าเราเริ่มจะไป take over ก็เป็นการโตแบบ
ครับ
inorganic growth แล้วนะคะ
ครับครับ
จากเดิมที่เราจะโตของเราแบบว่าภายในของเราเอง
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นรูปแบบใหม่ไหมคะที่เรามองว่าเราจะเป็นการเติบโตในแง่ของการขยายพอร์ตลงทุนพอร์ตรายได้เรามากขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่า มันจะเป็นลักษณะของเอาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาต่อยอด เนื่องจากตัว Sun Lens เนี่ยจะเป็นการป้องกันแสงแดด UV
ค่ะ
นะป้องกันการเสื่อมสภาพของ Intraocular lens นะฮะ มันจะมีเทคโนโลยีของมันอยู่ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ย้อมสีธรรมดา หรือว่าเลนส์ polarize ตัดแสงสะท้อนนะฮะซึ่งถ้าเราต้องพัฒนาเนี่ย มันก็ช้าขณะที่demand ของตลาดมาแล้ว
ค่ะ
นะฮะการเข้าไปทำ inorganic เนี่ย บางครั้งก็จะเร็วหน่อย
ก็บันทึกได้เลยถ้าบริษัทมีกำไรก็บันทึกเป็นกำไรเราเข้ามาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอันนี้เริ่มเห็นการบันทึกรายได้เข้ามาหรือยังคะ
ก็ เข้ามาในเดือน 9 จะเป็นเดือนแรกนะฮะ
ปีนี้
เดือน 9 ปีนี้จะเป็นเดือนแรกที่เข้า
ค่ะ ตัวเลขดีไหมคะ
เนื่องจากโดยรวมคร่าวๆก็ดูไม่น่าเกลียด
ค่ะ
แต่เราเชื่อว่าหลังจากที่ TOG เข้าไปเนี่ย จะมีส่วนเกื้อหนุนในแง่ที่ว่า Economic of Scale จะเกิดขึ้นในเรื่องของการจัดซื้อนะวัตถุดิบเนี่ยจะถูก pool เข้ามา
ต่อรองได้
ต่อรองได้ต้นทุน
สักกี่เปอร์เซ็นต์คะลดลงได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตอนนี้เราประมาณการ ได้ประมาณสัก5-6%
ลดลงได้ ประมาณ 5-6%
direct raw mat direct raw mat ของฝั่ง Sun Lens
อ๋อ ก็เท่ากับว่าพอเราต่อรองได้ลดลงได้ 5-6% อันนี้คือจะกลับไปเป็นกำไรเพิ่ม 5-6%คิดแบบนี้ได้เลยไหมคะง่ายๆแบบนี้
ใช่ ใช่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 
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราไม่ไปลงทุนเพื่อขยายตัวของเขาเพิ่มนะซึ่งแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเวลาเราทำ
ค่ะ
acquisition มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องการให้กิจการนี้เจริญเติบโต
ใช่ค่ะ
นะฮะเราก็เริ่มวางแผนลงทุน
อ่าฮะ
นะฮะ เข้ามาด้วย
อันนี้เราใช้เงินในรูปแบบในการไปซื้อคะใช้วิธีการทางการเงินยังไงคะ
สำหรับการเข้าซื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัว กำไรสะสมของตัวบริษัทที่เพิ่งเข้าไปซื้อนะฮะอาจจะมี short loan บางส่วน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะฮะเพื่อบริหาร cash flow
สัดส่วนเท่า ไหร่คะกำไรสะสมกับ short loan เงินทุนสั้น
น่าจะประมาณสัก 70-30 นะฮะ
70เป็น
70 เป็นกำไรสะสม
ค่ะอีก30เป็น
เป็น short loan
short loan ก็เป็นเงินกู้ระยะสั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ เพราะมันเป็นการบริหารจัดการ cash มากกว่า
อ๋อค่ะถ้าดูถึงการเติบโตในอนาคตของ TOG เนี่ยเรามองเรื่องของการขยายตลาด หรือว่าเรามองในแง่ของการพัฒนาไอ้ตัวที่มันเป็นสินค้าเราหรือว่าตัวที่เป็นเข้าไปใน process พัฒนา process เพื่อให้เกิด margin เรามองในการเติบโตแบบไหนคะ
อ่า โอเค โอเคครับ อย่างแรกก็คือกลุ่ม manufacturing ทุกทุกทุกแห่งเนี่ยถ้าจะ compete ในระดับโลกเนี่ยต้องมี operation efficiency
อืม
นะแต่นี้เรายังคงเน้นอยู่ ในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้กลยุทธ์นี้ได้ค่อนข้างได้ผล จนกระทั่งเราสามารถ ผลิตสินค้าจำนวนชิ้นได้มากขึ้นบนจำนวนเครื่องจักรที่เท่าเดิม นะฮะซึ่งก็มาสู่ประเด็นที่
อืม
2 ก็คือเราต้องพยายามขายให้ได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโดยใช้อีกความสามารถในการผลิตเนี่ย operation efficiency เนี่ย cost down และทำให้ราคาเรา competitive มากขึ้น
ค่ะ
และอาจจะดึงกำไรส่วนต่างได้มากขึ้น
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ 3 จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสินค้าอย่างที่บอกเรียนบอกก็คือว่า สินค้าเนี่ยเดิมเป็น vision correction เรา plus protection เข้าไปนะฮะ มันจะมีจุดต่างๆที่ จะปกป้อง สุขภาพของผู้ใช้เลนส์ได้ เช่น มีวัสดุวิ่งเข้ามาชนเลนส์ไม่แตก
อื
ไม่แตกหัก เพราะจะทำให้ถ้าแตกหักจะทำให้ดวงตาบาดเจ็บ
ค่ะ
นะก็จะมีลักษณะนี้ หรืออาจจะเป็นการมองไปทางการใช้วัสดุที่ มีผลบวกต่อสิ่งแวดล้อมนะเนื่องจากว่าพลาสติกที่ทำเลนส์ส่วนใหญ่เป็นเทอร์โมเซ็ตนะฮะไม่ย่อยสลาย
อือฮึ
มันจะมีวัสดุอันไหนได้บ้าง นะที่สามารถเข้ามา ช่วยลด CO2 emission หรือลดภาวะ
ค่ะ
global warming potential อย่างเงี้ยเป็นทิศทางที่เรามอง
ค่ะ แสดงว่ามันมีเรื่องของนวัตกรรม
ใช่ อยู่ข้างในอยู่
คือ ถ้าคิดค้นเพิ่มขึ้น
ครับ
มันก็คือเป็นสินค้าตัวใหม่ที่แตกลายไปได้
ใช่ใช่
แล้วก็สามารถจะเพิ่มราคาได้
ใช่ใช่
เอ๊ะในเรื่องของการกำหนดราคาเนื่องจากเราเป็น OEM ไงฮะเราเป็นรับจ้างผลิตเรื่องของการกำหนดราคาเรามีการส่งต่อไอ้ต้นทุนวัตถุดิบที่ขึ้นแค่ไหนค่าแรงที่ขึ้นแค่ไหนค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ คือ ถ้าเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเราสามารถส่งไปได้เต็มที่
อ๋อเพราะเราคิดเองเราคิดว่ามันดีเรากำหนดเอง
<laughs> ใช่ <laughs> ใช่แล้วเกิดเขา buy in ก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ อ่า
ดีลไปได้
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าสินค้าที่ establish ในตลาด แล้วก็มีการแข่งขันสูงเนี่ยตลาดเป็นผู้กำหนด นั้นสิ่งที่เราฟิตก็คือกลับมามุ่งเน้นที่ internal operation efficiency นะฮะแล้วเราก็จะ พยายามทำให้ competitive เกิดขึ้นได้ ซึ่งตรงนั้นเรายังเชื่อว่าเรามีความสามารถที่จะจัดการภายในอยู่พอสมควร
อื มค่ะ เท่ากับว่าราคาเนี่ยเราไปไม่สามารถเพิ่มได้แต่เราต้องมาลดต้นทุน
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้ถ้าเป็นทั่วๆไป
ใช่ใช่
แต่ว่าเราพยายามจะเพิ่มพอร์ตในการคิดที่มันเป็นนวัตกรรมมากขึ้นอีพอร์ตตรงนั้นเนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่คะ
ใช่ ใช่ครับ ปัจจุบันยังอยู่ที่ประมาณ 5%นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า ในทิศทางที่เรากำลังเดินทางไปเนี่ย มันมี change ของตัวเทรนด์อีกอันหนึ่งที่เราให้ความสนใจอยู่ก็คืออาจจะเคยได้ยิน wearable technologies
อ่า
นะฮะอย่างในอดีตก็จะมี Google Glass
อ่าใช่ค่ะ
อะไรเข้ามาอยู่
อืม
ซึ่ง แอปพลิเคชันของ Google Glass ถึงแม้ว่าตัวผลิตภัณฑ์จะเอาไปแล้วเนี่ยนะแต่ยังมีกลุ่มคนใน industry เนี่ยมองเห็นประโยชน์อยู่
อื
นะและต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้
ม
นะ
อืม
คือทางบริษัทเองก็ให้ความสนใจและพยายามศึกษาหาข้อมูลเพื่อจะพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยตอบสนอง
ค่ะ ค่ะของ TOG
ครับ
มีขายในประเทศสักกี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
5%ครับ
5%เราไม่คิดจะเพิ่มพอร์ตในประเทศเลยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ถ้าจริงๆแล้วเราต้องการเพิ่มพอร์ตในประเทศ เพียงแต่ว่า TOG ถูกเซตขึ้นมาเพื่อ Export เป็นหลักตั้งแต่แรก
อืม
นั้น strategic ของตัว TOG เนี่ยจะมองต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะฮะ แล้วเรามีความเชี่ยวชาญข้างนอกมากกว่าข้างใน
อื
<laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือกลับมามองผมยกตัวอย่างผมกลับมา topic พวกนี้นะมาคุยกับ management บอกว่าเฮ้ยเราอยากขายในประเทศเพิ่มขึ้น นะ challenge กลับไปว่าโดน challenge กลับมาว่า effort ที่เราลงตรงนี้เราอยากได้เพิ่มสัก200ล้านยกตัวอย่างแต่ effort เท่ากันไปสู่เศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยเราอยากได้กลับมา500นะ
ค่ะ อ่า
นะ
โอกาสในตลาดมันกว้างกว่า
มันกว้างกว่า
ใช่ไหมคะคู่แข่งเราเยอะไหมคะในตลาด
ใช่ครับ คู่แข่ง
ออกไปโลดแล่นในต่างประเทศเนี่ย
มันจะมี top company อยู่ประมาณ4บริษัทนะ
อืม
แล้วหลังจาก top company ปุ๊บเนี่ยเราจะถูกเป็นชื่อแรกๆ ที่ vendor เขาจะสนใจ
อืม ก็แสดงว่าเป้าหมายของเราเราจะต้องเข้าไปอยู่ใน top ให้ได้
ใช่
อยู่ใน10อันดับได้เห็นเมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ คิดว่า3ปีนี้คงจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรม
มันมีความหมายยังไงบ้างคะถ้าชื่อเราเข้าไปติดอยู่ใน top นั้น10อันดับแรก
มันจะมีประโยชน์หลายประการนะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่น บางประเทศเนี่ยจะมีระบบ Vision Insurance
ค่ะ
นะแล้วเขาจะ qualify ตัว product จากบริษัทต่างๆ
อ๋อ
ถ้าเราไม่เข้าไปอยู่ใน tier เขาเนี่ย นะ ยังไงระบบนั้นจะไม่ซื้อของจากเราแน่นอน
อืม
นะแต่วันที่เราเข้าไปได้ปุ๊บพุกเข้าไปได้ปุ๊บเนี่ยนะระบบเขาสามารถ generate
อืม
system ให้เราได้
อืม
นะเราก็มีโอกาสช่องทางการขายได้มากขึ้น
มันเหมือนเป็นมาตรฐานค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้เนี่ยมันต้องอะไรคะ volume ต้องเพิ่มหรือว่าคุณภาพต้องได้หรือว่าอะไรคะ
มันจะเป็นลักษณะของ ผลิตภัณฑ์ที่มี innovation เข้าไปเป็นส่วนประกอบพร้อมกับความแข็งแรง ทางผลการดำเนินงาน
อือฮึ
แล้วก็มีแนวทางในการบริหารจัดการแบบ ยั่งยืนนะฮะเพราะว่าบริษัทอันนี้เนี่ย
อืม
ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
นะธุรกิจเกิดมา4 billion US ดอลลาร์
โอ้ <laughs> 3 ปีข้างหน้าได้เห็นถ้าสมมติว่าคนที่จะซื้ออนาคตของ TOG เนี่ยอะไรคืออนาคตของ TOG ฮะที่จะให้ราคาหุ้นเพิ่ม
คือ โดยส่วนตัวเนี่ยเรามองจาก capacity ที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อว่าเราสามารถเติบโตได้ถ้าหากเราขายได้หมดนะในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
นะอาจจะ 30-40%
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่เราพยายาม work out อยู่จะ solve โจทย์นี้ยังไงคือจะ fully utilize
ค่ะ รายได้จะเติบโต 3-40%
ถ้าจะ fully utilize มัน
คือพูดง่ายๆคือตอนนี้กำลังที่จะเพิ่มประสิทธิภาพได้เนี่ยยังสามารถที่จะเพิ่มได้อีก 3-40% แล้ว 3-40% ก็คือเป็นโจทย์ว่ามันจะขายได้เพิ่มขายได้เท่านี้ไหมถ้าขายได้เท่ากับว่ายอดขายในแต่ละปีจากนี้ไปก็จะ 3-40% ก็ challenge พอสมควรนะคะสำหรับคุณธรนะคะซึ่งก็เป็นทายาททางธุรกิจอีกท่านหนึ่งนะคะสำหรับในส่วนของ TOG นะคะวันนี้เราได้ภาพรวมในเรื่องของโมเดลธุรกิจพอสมควรทีเดียวนะคะสำหรับ TOG ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคุณธรคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นวิสัยทัศน์จากผู้บริหารนะคะที่เขาจะนำพาธุรกิจแต่เราต้องฟังจากนักลงทุนหุ้นคุณค่าอาจารย์นิเวศเนี่ยแหละค่ะเขามองยังไงบ้างนะคะสำหรับธุรกิจนี้แล้วก็มองจากมุมมองของคุณวิศิษฐ์ด้วยเช่นเดียวกันเป็นนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพนะคะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ